สวัสดีค่ะ วันนี้แนนพามาชมขั้นตอนการเปลี่ยนสีผนังลอฟเดิมให้เป็นผนังลอฟสีใหม่กันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการลงปูนลอฟให้ทั่วผนัง ขั้นตอนนี้เน้นลงให้ทั่วผนังเพื่อเพิ่มการยึดเกาะของผนังเดิมกับลอฟใหม่ค่ะ วันนี้ผนังเดิมของเราเป็นผนังลอฟสีลายไม้ สูตรเดิมของ Uniloft นะคะ แต่ว่าแนนอยากเปลี่ยนสีโดยใช้ปูนลอฟรุ่นใหม่ สูตรครีมรุ่น Texture Smooth Art วันนี้เราจะเปลี่ยนผนังลอฟเป็นสีน้ำเงินอินดิโก้นะคะ เป็นน้ำเงินเข้มที่น่าค้นหามากๆ เป็นสีที่แนนชอบมากๆเลยค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นสูตรครีม เปิดฝาใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องผสมนะคะ ใช้งานสะดวก เนื้อครีมลอฟเนียน เกลี่ยง่ายทำให้เราสามารถปาดลายได้สวยงาม และเรียบเนียนมากขึ้นด้วยค่ะ ปาดทับผนังลอฟเดิมรอบเดียว ก็สามารถกลบผนังเดิมได้เกือบมิดเลยค่ะ
พอเราเริ่มปาดปูนรอบแรกจนทั่วแล้วนะคะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุดคือการสร้างลวดลายค่ะ เคล็ดลับคือ อย่าปาดหนาเกินไปนะคะ ปาดบางๆ แล้วใช้เกรียงขูดเบาๆ สลับทิศทางไปมา จะเอียงขวานิด เอียงซ้ายนิด ให้เส้นมันตัดกันพอดีๆ เหมือนวาดลายด้วยปลายเกรียงเลย บางจังหวะก็ใช้แรงกดมากนิด จะได้โทนเข้มขึ้น ส่วนตรงไหนอยากให้สว่าง ก็ปาดซ้ำเบาๆ เพื่อให้เนื้อปูนบางลง ลายมันจะค่อยๆ ฟุ้งออกมาเอง ไม่ต้องกลัวพลาดค่ะ เพราะยิ่งปาดยิ่งสวย ยิ่งมีเอกลักษณ์ของเราเอง ถ้าอยากได้ลายแนวอาร์ตหน่อย ก็ปาดแบบหมุนวนหรือสลับทิศทางเร็วๆ แต่ถ้าชอบลายเรียบหรู ให้ปาดแนวยาวเรียบๆ ไปในทิศทางเดียวกัน พอได้ลายที่ชอบแล้วก็ปล่อยให้แห้ง แล้วค่อยปาดเก็บอีกชั้นหนึ่งเป็น finish สุดท้าย เท่านี้ก็ได้ผนังลอฟลายสวย ดิบเท่ในแบบของตัวเองแล้วค่ะ
พอได้ลายผนังที่เราชอบแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงแว็กซ์เคลือบเงาค่ะ ตัวนี้สำคัญมากเพราะจะช่วยให้ผนังของเราดูเงาสวย มีมิติ แล้วก็ช่วยกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะ ก่อนเริ่มให้แน่ใจว่าปูนแห้งสนิทแล้ว อย่างน้อย หนึ่งถึงหก ชั่วโมง ใช้เกรียงหรือกระดาษทรายขัดปูนส่วนเกินออก โดยเฉพาะส่วนที่ปูนหนาขึ้นมา แล้วเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย วิธีการลงแว็กซ์เกรดพรีเมียมของเราจะลงแว็กซ์โดยใช้เกรียงปาดแว็กซ์ในลักษณะคล้ายที่เราลงปูนลอฟเลยค่ะ เนื้อแว็กซ์จะเป็นแบบครีม ปาดง่ายไม่ต้องผสมน้ำนะคะ ใช้ได้เลย ปาดแว็กซ์บางๆให้ทั่วผนัง ส่วนไหนที่แว็กซ์กองเยอะให้ใช้เกรียงปาดเก็บให้เรียบร้อย พอเคลือบทั่วทั้งผนังแล้วก็รอให้แห้งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าอยากได้ลุคเงามันพิเศษ ก็สามารถลงซ้ำรอบที่ สอง ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วดูผนังสิ สีจะเข้มขึ้นนิดนึง เงาสวย เนียนมือ จับแล้วลื่นๆ เหมือนผิวหินเลย แถมกันน้ำได้ด้วย จบขั้นตอนนี้ก็คือพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ